ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส Mosster นะคะ วิดีโอนี้ค่ะเป็น how to ความสวยที่พิเศษมากๆนะคะ ไม่ใช่สวยระดับตื้นๆที่ Makeup Remover สามารถเช็ดออกได้นะคะ เป็นสวยระดับลึก สวยคนแคร์โลก รักสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้มอสจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ว่ามอสเนี่ยมีส่วนร่วมยังไงนะคะ ที่ทำให้โลกใบนี้ของเรานะคะ อยู่กับเราไปได้นานๆค่ะทุกคน นอกจากจะเป็นการทำเพื่อตัวเองแล้วนะคะ สูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ของโลกใบนี้เข้าไป นอกจากนั้นมันยังเป็นโลกใบเดียวกันกับที่โอปป้า คนที่เรารักอาศัยอยู่ด้วยนะคะทำได้กับตัวเองทำได้กับคนที่เรารักด้วยค่ะ ก็ถ้าใครนะคะอยากรู้ว่ามอสเนี่ยมีส่วนร่วมยังไงนะคะ ปฏิบัติตัวยังไงบ้างปรับยังไงนะคะ ให้โลกใบนี้ของเราน่าอยู่ขึ้นก็ตามไปชมกับมอสได้เลยค่ะ ขอแอบเกริ่นก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นที่มอสเนี่ยได้หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนชายคนหนึ่งที่เอาง่ายๆเราก็ปลื้มเขาแหละนะคะ ตอนนั้นก็เดทกันใหม่ๆ ไปท่าพระจันทร์นะคะ ก็ซื้อของกินแล้วคือคุณป้าก็แบบอ่ะใส่ถุงยื่นมาให้ เขาตอบนิ่งๆ หล่อๆเลยเสียงทุ้มนุ่มลึกของเขาว่าไม่ใส่ถุงก็ได้ค่ะป้า
ไม่ใส่ถุงก็ได้ครับป้า ไม่ใส่ถุงก็ได้ครับป้า
โอ้ว้าวโอ้ ทุกคนเพลงขึ้นเลยจากที่เขาอ่ะเป็นคนดูดีอยู่แล้วค่ะทุกคนใส่ใจสิ่งแวดล้อมไปอีก เห็นไหมคะทุกคนการที่เราเป็นคนใส่ใจแคร์สิ่งแวดล้อมแคร์โลกใบนี้มันทำให้เราสวยยิ่งกว่านะคะ สวยยิ่งกว่ารูปลักษณ์ภายนอกกว่าที่ตาเรามองเห็นเราก็แบบสวยยั่งยืนระยะยาวด้วยนะคะอ๋อแล้วอีกคนนึงนะคะที่ inspiring มากๆเป็นเพื่อนสนิทของมอสเองนะคะ แป้งค่ะ แป้งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่มอสชื่นชมมากๆเลยนะคะ ชีได้ปรับวิถีการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ รวมถึงธุรกิจของแป้งด้วยนะคะ ไปตามวิถี circular economy นะคะ หรือว่าเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะพยายามใช้ทรัพยากรนะคะ ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ย amazing มากกับการที่แบบว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็คือได้ตัดสินใจทำเพื่อแบบโลกใบนี้อยากทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น แล้วมันก็แบบขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยใน in a way นะคะมอสเองนะคะก็เป็น beauty influencer เนาะก็อยากจะแบบทำในส่วนของตัวเองเท่าที่ทำได้เหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าพวกเราช่วยกันทำคนละไม้คนละมือพลังที่ได้มันก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีกแล้วนะคะ โอเค ฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะมอสว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าอยากลองเริ่มแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ดูจากคลิปนี้ก่อนเลยก็ได้นะคะ เป็นคลิปจาก SCG ซึ่งแป้งนะคะ เพื่อนสนิทมอสเองก็ได้ร่วมเข้าไป featuring ใน MV ด้วยนะคะ แล้วมอสก็มีโอกาสได้เข้าไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำด้วย ทุกคนตั้งใจมากๆนะคะ ก็เป็นเพลงแรปจึ้งๆ สนุกๆ เลยนะคะ ที่กล่าวถึงการสร้าง Trashless Society นะคะ เขาก็อยากจะ encourage ให้ New Gen นะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ด่วนตัดสินไม่ด่วน judge ว่าอะไรเป็นขยะเร็วเกินไปนั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ได้ใหม่อีกไม่รู้ต่อกี่ครั้งนะคะแทนที่เราจะรีบแบบอ่ะเอาไปทิ้งนะคะ หรือว่าต้องนำไปเผาเพื่อให้เกิดโลกร้อนนะคะ ก็หยุดคิดสักนิดนึงก่อนว่าเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ให้คุ้มค่าที่สุดยังไงได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นการดีกว่าของโลกใบนี้นะคะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ ทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากฟังเพลงเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ เริ่มอินกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาดูวิธีการที่มอสได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของมอสกันบ้างดีกว่านะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ก็เริ่มด้วยการใช้ให้คุ้มก่อนเลยนะคะ สิ่งใกล้ตัวอย่างเช่นครีมหรือผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงามอย่างเงี้ยมอสเป็นคนแบบสาย beauty เนาะก็มีอะไรอย่างงี้เยอะมากนะคะ แต่ว่าจะพยายามทำให้ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะเช่นยกตัวอย่างเช่นยาสีฟันหลอดที่มอสใช้มันก็คือชอบก็คือจะใช้แบบหมดหลอดแบบจริงๆนะคะแล้วก็จะไม่ให้มันเหลืออยู่ตรงแบบขอบเด็ดขาดก็จะค่อยๆรีดออกมาก็คือใช้จริงอะค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเรามีเยอะใช้ทิ้งใช้ขว้างก็ไม่ใช่นะคะ สมมุติว่าถ้ามีเยอะจริงๆนะคะ ได้รับผลิตภัณฑ์ใหม่มอก็จะแบบว่าจัดสรรให้แบบไปถึงคนที่แบบว่า in need นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวก่อนแบบเฮ้ยมีเพื่อนอยากได้ไหมยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยก็จะกริ้งกรางฮัลโหลมีอะไรหมดบอกหนูก่อนนะอะไรอย่าเพิ่งรีบซื้อจัดสรรอย่าให้มันแบบได้กลายเป็นขยะจริงๆนะคะ แล้วก็พวก packaging อะมอสก็พยายามคิดแหละว่าแบบเดี๋ยวนี้ packaging ต่างๆ มันก็น่ารักเนาะมันสามารถเอามาตกแต่งห้องยังไงได้บ้างอย่างมอสชอบจุดเทียนใช่ไหมพวกภาชนะที่เหลือค่ะพอเรา burn out ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยมอสก็จะเอามาใส่แปรงอะไรอย่างงี้ได้นะคะ ก็สวยแล้วก็เป็นวิธีที่มอสนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนำเสนอมาก คิดว่าเหมาะกับวงการ beauty มากเลยอันนี้มอส DIY มันคือแบบฝาเค้กค่ะทุกคนมาแบบบังเลนส์ฟิลเตอร์ให้มันแบบฟุ้งฟิงฟางนะคะทุกคนเนี่ยมอสแบบ DIY เองนะแล้วก็แบบเรียกยอดไลค์ได้เยอะมากๆเลยอะค่ะทุกคนนี่ก็คือยางมัดผมที่มอสแบบ DIY สรรสร้างขึ้นมานะคะแล้วสิ่งนี้เวลาเจอแดดก็คือจะสวยมากปากก็คือจะฉ่ำเงาขึ้นกว่าเดิมโอ้ นี่ก็คือภาคภูมิใจนะคะมากๆแล้วก็อย่างการเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะพอเราเริ่ม aware แล้วนะคะก็แบบว่าหันมา make a better choice กันอย่างเช่นถ้าง่ายๆเลยนะคะมอสก็จะแบบ opt for อะไรที่แบบ match ได้หลายสไตล์หน่อยเราจะได้ไม่ต้องมีแบบหลายชิ้นมากเกินไปอย่างเช่นแบบเสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือชอบใช้เพราะว่าเข้ากับเสื้อผ้าได้หลายอันแล้วก็แบบเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยอะไรเงี้ยมันก็คือแบบรู้สึกว่ามันใช้ได้คุ้มนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอินหนักมากๆนะคะมันก็จะมีแบบว่าวัสดุที่แบบดีต่อโลกใบนี้ที่แบบ biodegradable นะคะในตัวผ้าอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะมองว่ามองเป็นว่าเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนมากเลยค่ะแบรนด์ต่างๆเหล่านี้เนาะแล้วพอเราได้เปลี่ยน mindset นะคะเวลาไปเลือกซื้ออะไรก็อยากจะแบบว่าหันไป support แบรนด์ที่เขามีจุดยืนน่ารักที่เขาแคร์สิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะแบบพวกบรรจุภัณฑ์อาจจะเปลี่ยนจากพลาสติกเลยนะคะเปลี่ยนเป็นแบบว่าการใช้แก้วนะคะหรือว่าเอามาจากพลาสติกที่รีไซเคิลมานะคะแต่มันก็จะพูดจริงๆนะคะไม่ว่าวัสดุอะไรนะคะเขาก็คือไม่ใช่ผู้ร้ายซะทีเดียวหรอกแล้วคือเราเนี่ยรีบตัดสินเขาเป็นขยะโยนเขาทิ้งเกินไปทั้งที่มันยังไม่หมดอายุขัยของเขาเลยนะคะแล้ว step ต่อไปนะคะนั่นก็คือการแยกให้เป็นทิ้งให้ถูกนั่นเองนะคะหลายๆแบรนด์เดี๋ยวนี้เขาก็ออกมาสนับสนุนในจุดนี้เนาะแบบเราใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรเสร็จแล้วนะคะก็เก็บขวดไว้นะคะแล้วเราเอาไปคืนที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็จะลดให้เรานะคะมีส่วนลดในการซื้อผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปเราได้ประหยัดและได้ช่วยโลกใบนี้ด้วยนะคะทางแบรนด์ก็จะรวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะกลับไปให้คนที่เขาจะเอาไปรีไซเคิลนะคะก็รวมกันนะคะนำกลับมา หลอมใหม่นะคะ เป็น packaging ใหม่ให้เรากลับมาใช้ได้อีก เห็นไหมว่ามี circular economy เกิดขึ้นค่ะ เพื่อนๆเองก็สามารถมีส่วนร่วมได้ง่ายๆเลยนะ ใครที่ช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยๆ มอสรู้เลยว่าจะได้รับกล่องกระดาษไปรษณีย์กล่องพัสดุเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ก็สามารถนำมารีไซเคิลได้เหมือนกันนะคะ ก็มีจุด drop point ของ SCG Recycle นะคะ ตามหมู่บ้านคอนโดหรือปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถรวบรวมนะคะ แล้วก็เอาไป drop ไว้ได้นะคะ เขาก็จะนำกลับมารีไซเคิลใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆที่มอสนำมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองแล้วคิดว่าเพื่อนๆ relate สามารถนำไปปรับกับชีวิตเพื่อนๆได้เหมือนกันเนาะไหนเพื่อนๆทำอะไรอยู่ลองแชร์กับมอสมาบ้างสิคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็น Trashless Society ที่เราแบบว่าแชร์กันไปแชร์กันมาแล้วก็พากันแบบว่าไปในทางที่แบบอ่ะ betterment ของโลกใบนี้จริงๆนะคะ เพราะอย่างมอสเนี่ยมีแบบคนใกล้ตัวที่แคร์ไงอย่างแบบชีแป้งเพื่อนสนิทมอสที่บอกนะคะ ก็ธุรกิจของแป้งเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมอสภูมิใจในตัวเพื่อนมากๆ ก็แป้งเนี่ยเล็งเห็นว่าเฮ้ยพวงหรีดตามแบบที่มีมาแต่ดั้งเดิมอ่ะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง wasteful มากสวยจริงเป็นดอกไม้จริงแต่มันสวยแป๊บเดียวนะคะพอเสร็จปุ๊บก็ต้องลงถังและแป้งก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เป็นประโยชน์กับผู้รับจริงๆ แล้วก็แบบไม่ turn เป็นขยะค่ะ so แป้งเอาเสื่อนะคะมาแบบจัดทรงมาขึ้นรูปเป็นตัวพวงหรีดค่ะทุกคนแล้วตัวเสื่อเองนะคะ ก็ทำมาจากพลาสติกที่รีไซเคิลมาด้วยนะคะ Oh my god, so proud of you. นั่นแหละก็อยากจะฝากไว้เพื่อนๆนะคะมอสทำได้แป้งทำได้นะคะ เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันเรามารวมพลังทำในแบบของตัวเอง เรามาร่วมกันดูแลโลกใบนี้นะคะ ทุกคนผลดีมันไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ ก็ย้อนกลับมาหาตัวเราเองเนี่ยแหละเพราะโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นมลภาวะน้อยลงนะคะ อากาศดีขึ้นสุขภาพกายเราดีสุขภาพจิตเราก็ดีไปด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันคนละไม้คนละมือเนาะสุดท้ายนี้นะคะมอสก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ ร่วมมือกันทำเพื่อโลกใบนี้ของเรานะคะ ก็เป็นโลกที่ New Gen อย่างเราเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กันไปอีกนานเลยเนาะถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะคะ 3 คำง่ายๆตามที่มอแชร์ไปเลยนะคะ ตาม SCGCircularWay ใช้ให้คุ้ม แยกให้เป็นทิ้งให้ถูกนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เพื่อนๆก็มีส่วนร่วมทำเพื่อโลกใบนี้ของเราแล้วค่ะ New Gen อย่างเราเนี่ยต้องอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกนานนะคะ เพราะฉะนั้นทำวันนี้กันเถอะค่ะ